สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลกระชับมิตรนะครับคู่ระหว่างโปรตุเกสนะครับปะทะกับสเปนนะครับเตะกันคืนนี้เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ เกมนี้เชื่อว่าสู้กันสนุกนะครับเพราะว่าเป็นการดวลแข่งกันของสองชาติที่ถือว่าเป็นทีมชั้นนำมาพบกันเองครับโดยเกมนี้เชื่อว่าไม่มีใครยอมใครนะครับ มองในแง่ของการจัดทัพทางฝั่งโปรตุเกสแล้วดูจะเก๋าเกมกว่านะครับเพราะว่ามีแข้งมากประสบการณ์หลายราย ที่จะถูกส่งลงสนามนะครับแม้ว่าทางโปรตุเกสจะดึงแข้งรุ่นใหม่เข้ามาติดทัพด้วยนะครับแต่มองไปที่สเปนในยุคผลัดเปลี่ยนยังต้องใช้เวลาเก็บประสบการณ์นะครับแม้ว่าจะมีแข้งตัวเก่าลงคุมหลังก็ตามนะครับมองราคาเปิดมาสูสีวัดใจกันให้เลือกเลยละครับ เมื่อเทียบอาวุธกันแล้วนะครับผมมองว่านาทีนี้ขออยู่เจ้าบ้านจะดีกว่านะครับเอาละครับฟันธงครับอยู่โปรตุเกส เท่จริงๆครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง